สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบต่อด้วยแนวทางของแอดซังคนขี้ตั้วตบท้ายด้วยแนวทางของคำชะโนดเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนนะจ๊ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ ปู่ซุ่มเงียบกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเลขติดมาที่หลักหกหลักสี่แล้วก็หลักหนึ่งแล้วจ้ะเน้นไปหกกับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นที่หลักหก เม็ดเดียวเพิ่นให้หกหนึ่งเจ็ดจ้ะสามตัวเม็ดเดียวหกหนึ่งเจ็ด ต่อด้วยชุดสองตัวหกหนึ่ง หกเจ็ดและหนึ่งเจ็ดจ้าปูตัดหกหนึ่งกับเก้าหนึ่งพี่น้องเด้อปูตัดให้หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นให้วิ่งที่หลักหกกับหลักสามจ้ะวิ่งหกกับสามล่างพี่น้อง แนวทางสองตัวล่างเพิ่นก็ให้ไปที่สามห้าห้าหนึ่งและหกสามนะพี่น้องเด้อสามห้าห้าหนึ่งและหกสามเน้นให้สองตัวล่างขีดแดงๆก็คือสามห้ากับหกสามนะพี่น้องเด้อเน้นล่างแดงๆสามห้าและหกสาม เน้นบนก็คือหกหนึ่งกับเก้าหนึ่งสามตัวเม็ดเดียวเน้นไปที่ หกหนึ่งเจ็ดจ้าแนวทางปู่ซุ่มเงียบ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดซังคนขี้ตั้วกันต่อจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดสามตัวบนเด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวบนซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์และศูนย์ศูนย์ห้า ต่อด้วยโตฟันเนาะจ้ะชุดสามตัวเฟินฟันให้ไปที่หนึ่งศูนย์ห้า ห้าห้าศูนย์ หกห้าศูนย์เน้นเก้าห้าศูนย์ สี่จุด สี่ชุดจ้าสามตัวสี่ชุดเด้อพี่น้องซึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ห้า ห้าห้าศูนย์ หกห้าศูนย์และเก้าห้าศูนย์ฟันให้สามโตสี่หางจ้าต่อด้วยเม็ดเดียวเน้นให้ไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์พี่น้องเด้อศูนย์ห้าห้าศูนย์เน้นเม็ดเดียวสองตัวบนจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างกันต่อจ้ะแนวทางของแอดซังคนขี้ตั้วเช่นกันเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวล่างสิบหกกุมภาพันธ์เนาะจ้ะให้ตัวเด่นไปที่ เด่นล่างไปที่หลักแปดหลักเจ็ดแล้วก็หลักสองเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดสองจ้ะชุดสองตัวล่างก็ได้แก่ตัวเลขแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ แปดห้า เจ็ดห้า สองห้า ห้าห้า เจ็ดเจ็ด และแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดซังคนขี้ตั๋วแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเด่นสองตัวล่างเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเลขคำชะโนดกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลักห้าหลักเจ็ดและก็หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ไปที่หลักห้าเด้อพี่น้อง หลักห้าก็ได้แก่ตัวเลขห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าแปดต่อด้วยหลักเจ็ดไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดแปด ต่อด้วยหลักเก้าเพิ่นให้ไปที่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหกและเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางชุดสองตัวบนล่างเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่ชุดสามตัวเนาะจ้ะซึ่งก็คือหกห้าศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ หกเก้าศูนย์ แปดห้าสอง แปดเจ็ดสองและ แปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวเนาะจ้ะเลขคำชะโนดต่อด้วยเลขระวังเบิ่นก็คือห้าห้า เจ็ดเจ็ด และเก้าเก้าจ้าแนวทาง คำชะโนดแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบ แอดซังคนขี้ตั๋วแนวทางคำชะโนดแคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้ไปพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องเป็นซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า